มื้อนี้สิพามาเบิ่งคนกินตำบักหุ่งเด้อ คนกินตำบักหุ่ง เห็นบ่ คนกินตำบักหุ่งอยู่พุ้น คนกินตำบักหุ่ง กินหยัง มาเด้อพี่น้อง กินตำบักหุ่ง แซ่บๆ
กรอบ
เออ
ฟังเสียงดัง กรอบมากเลย
กรอบมากเลย
มันตำมะละกอ
ขอลองหน่อย เอาออกให้แน่ โอ้ นี่ ดูฟังเสียง
อันนี้กรอบ
อันนี้กรอบมาก อุ้ย ฟังเสียงแก๊ก
กรอบ ดู กรอบมาก
อื้อหือ กรอบแต่ว่าโคตรขมเลย นี่
กดปิดไหม